ในเมืองเล็กๆ แห่งหนึ่งในอินเดีย มีห้องสมุดเก่าแก่ที่ถูกมองข้ามไปนานหลายศตวรรษ แต่สิ่งที่ทำให้ห้องสมุดนี้ไม่เหมือนใคร คือหนังสือที่อยู่ในนั้นมีชีวิต และสามารถสื่อสารกับกันได้ เรื่องราวลึกลับนี้เริ่มต้นเมื่อศาสตราจารย์วัยเกษียณ นามว่าด็อกเตอร์การานพบว่าหนังสือที่เขายืมมาจากห้องสมุดนี้ มีข้อความเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้งที่เขาวางมันไว้เคียงข้างกัน ดรการานตัดสินใจทดลองด้วยการนำหนังสือหลายเล่มมาวางเรียงกันที่โต๊ะทำงานของเขา เขาสังเกตเห็นข้อความในหนังสือเริ่มเปลี่ยนแปลง และบางครั้งมีการเพิ่มเติมข้อความใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อน เหมือนกับหนังสือเหล่านั้นกำลังสนทนากันเอง เรื่องนี้ทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นและสงสัยในเวลาเดียวกัน เมื่อวางหนังสือสองเล่มที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์โบราณไว้ใกล้ๆกัน ข้อความในหนังสือจะเริ่มเปลี่ยนเป็นเรื่องราวของอาณาจักรที่สูญหายไป และรายละเอียดที่ไม่เคยมีบันทึกไว้ ดรการานเชื่อว่าหนังสือเหล่านี้กำลังแบ่งปันความทรงจำและความรู้ที่ซ่อนอยู่ผ่านการสื่อสารที่ลึกลับนี้ ดรการานไม่สามารถเก็บเรื่องราวที่น่าพิศวงนี้ให้เป็นความลับได้ เขาเล่าให้กลุ่มนักเรียนที่สนใจฟัง นักเรียนเหล่านั้นจึงมาตรวจสอบด้วยตนเอง พวกเขาพบว่าข้อความในหนังสือที่นำมาวางด้วยกัน เปลี่ยนไปอย่างไม่คาดคิด และมีความสัมพันธ์กันทำให้ทุกคนรู้สึกทึ่ง และตื่นตาตื่นใจ ในคืนหนึ่ง ห้องสมุดที่เงียบสงบ กลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบจากหนังสือที่ลอยอยู่กลางอากาศ นักเรียนและด็อกเตอร์การานมองดูด้วยความตื่นเต้น หนังสือเหล่านั้นเริ่มเล่าเรื่องราวเก่าแก่ที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน เรื่องราวเกี่ยวกับวีรบุรุษและสมบัติที่หายไป ในที่สุด ด็อกเตอร์การานและนักเรียนพบต้นฉบับโบราณที่ซ่อนอยู่ในห้องสมุด มันเป็นเอกสารที่บอกเล่าเรื่องราวของห้องสมุดนี้ ว่าทำไมหนังสือถึงมีชีวิต และสามารถสื่อสารกันได้ โดยระบุว่าเป็นผลจากเวทมนต์โบราณที่ถูกใช้ในการสร้างห้องสมุดนี้ ในท้ายที่สุด ดรกาลานและนักเรียนได้ลองทดลองวางหนังสือเล่มต่างๆ ด้วยกันอีกครั้ง และเห็นข้อความในหนังสือเหล่านั้นเปลี่ยนแปลงไปอีกครั้ง พวกเขารู้สึกประหลาดใจและตื่นเต้นที่ได้เห็นหนังสือสื่อสารกันได้จริง ๆ และตัดสินใจเก็บเรื่องราวลึกลับนี้ไว้เป็นความลับของห้องสมุด ถ้าวันนี้คุณได้อะไรดีๆ กลับไป อย่าลืมกดไลค์ กดซับ กดแชร์ ส่งต่อเรื่องดีๆ ให้กันนะครับ ขอบคุณที่สละเวลากดสักคลิก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ